ครับ เราไปเยือนคริสตัลพาเลซนะครับ รู้สึกว่าคริสตัลพาเลซเทนฮากจะคุมในเอริกเทนฮากนะครับ โอเค ไปกันเลยทีมฟง โชว์ เวท เซนเตอร์ แอทแทค เซนเตอร์แอทแทค ลองดู โอเคไปกันเลยนะครับ คริสตัลพาเลซเปลี่ยนเริ่มเกมก่อนนะครับ ทำเกมขึ้นมา เรนส์ คริสตัลพาเลซ ครองบอล หาช่องเจาะแมนยูนะครับ อ่าเปิดมา เจาะได้ละอืมทาทำบอลได้คุณพงษ์สุเล่ โอ้ยอ๋อยังได้อยู่นะการโชว์ บรูโน่ขึ้นไปแล้วไม่ลงนะครับ อืมทาตัดบอลมาได้ โอ้ มิเชลมาอย่างไวนะครับ อืมมันอยู่ตัดบอลมาได้คาร์โบ อืม เปิดมาก็เข้ามือโคเบลนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวกว้างให้ทา คุณปง ที่ซูเล่ ที่เมาส์ เวียดเวียดลากขึ้นมาเอง ไปที่กานาโชบรูโน่บรูโน่ลากเข้ามาโอ้ยโดนทำฟาวล์นะครับ น่าจะเป็นจุดโทษนะครับ จุดโทษ โอ้ได้ใบเหลืองด้วยนะครับ โอซิมเฮม เรียบร้อยแมนยูนำหนึ่งศูนย์ เสียงดังไปหน่อยนะครับกองเชียร์ คริสตัลพาเลซ ทำเกมขึ้นมาบ้างนะครับ เปิดมา พยายามครองบอล หาช่องอยู่นะครับตอนนี้ ชาร์จ อย่างที่ พยายามครองบอลบุกแมนยูอยู่ครับเปิดยาวขึ้นมา เปิดได้ ล้ำหน้านะครับพอได้ไหม แมนยูทำเกมมาอ้าวเปิดไม่ดีนะ แมนยูพยายามเพรสซิ่งสูงนะครับ ล้ำหน้า อืม สำเร็จทำเกมมาเปิดได้ ยังปัดไม่ได้นะครับซูเปอร์เซฟ ดูลูกฟรีคิกบรูโน่ปั่น ข้ามคาน เป็นเกมที่ท่านประเลนครับ ต่อบอลกัน ขึ้นมา อืมเมาส์ทำฟาวล์ ลูกทุ่มของคริสตัลพาเลซครับ อีเซ่เปิด อืมยังช่วยกันสกัดมาได้ ยังได้อยู่นะครับ โอ้ยเป็นซูเปอร์เซฟโคเปลครับปัดข้ามคาน แต่ปัญหาคือ เราครองบอลไม่ได้ อืม หลงข้ามคานนะครับ ลูกทุ่มของคริสตัลพาเลซ เปิดยาวขึ้นมา โซลังกี้วันมานะครับ แมนยูฟรีคิก เป็นสั้นๆมา ดาวิด กานาโช เวียด เวียดลากมาเอง ยิง ยังปัดออกหลังไปได้นะครับ ลูกสมองแมนยู ดาวิดเปิดเกมมุมมา อืมเข้ามือ เฮนเดอร์สันนะครับ เปิดยาวขึ้นมา แมนยูตัดบอลไว้ได้นะครับ นาโช เอาที่ทา เมาส์ เวียด ลากเข้ามา อืมเปิดติดแต่ยังตัดกลับมาได้นะครับโทนโบ บรูโน่โอเฮมเฮมมาที่กาโช อืม เปิดฉลับลูกเกมมุมมันอยู่ เริ่มค่อยๆทำเกมต่อบอลสวยงามบ้างแล้วนะครับ แมนยู บรูโน่เปิดมา บอลออกข้างนะครับ ให้ลูกทุ่มแมนยู กิมปงทุ่มมา เวียด ท่า ตอนนี้เรามีนักเตะเลเวอร์อยู่สามคนแล้วนะครับ มีท่ามีกิมปงแล้วก็มีเวียดนะครับ อาจจะมีคิมาโดอีกสักคนนะครับ เมาลากมาเปิดกลับมาอืมมงตัดไม่ได้ครับมาอีเซ่ทำเกมบุกขึ้นมา อืมตัวนี้โบ ตัดบอลไม่ได้นะ ปงลากขึ้นมา เละ เมา บรูโน่ ยังไม่ได้ฮะยังไม่พ้นกาโช ดาวิดเปิด ซูเล่โอ้โหหมงข้ามผ่าน โอ้ย super save เลยครับ เปิดยาวทางขวาครับ ซัมพเลต เปิดกลับมาทางซ้าย แมนยูก็พยายามประกบตัวอยู่ครับลงลงริชาร์ดฟอลเล่โอ้ย ปัดไม่ได้นะครับ เล่ ใจไม่แม่น เปิดมา ก็ยังเป็น super save คอเบลนะครับอันนี้มาบ่อยเกินไปแล้วนะ ลูกเตะมุมของคริสตัล พาเลซนะ เปิดมามงอืมเขา อ้าว ฟาวหรือเปล่า อืม ไม่ล้ำหน้าก็ฟาว อ๋อล้ำหน้า อีกคลิกนะครับผ่านอืม ลูกเตะมุมของคริสตัล พาเลซนะครับ บอลติดกำแพง เซเปิดมา อืม เรียกแต่บอลไม่ได้ เข้าทางโซลังกี้นะครับ เปิดมาอืมขาก็ยังมงดักไม่ได้เวียด หมดครึ่งแรกแมนยูนำอยู่ หนึ่งศูนย์ นะครับแต่ฟอร์มการเล่น ของแมนยูไม่ดีเลยนะครับ เก็บไปต่อ โซเล่หืม บอลออกข้างลูกทุ่มแมนยู บงทุ่มมา อืม ยังเก็บบอลได้นะ ฟิปง ถ้า แมนยูทำเกมขึ้นมานะครับฟิมปง ลากมาเอง เวียด กับที่บูโน่ โอซิมเฮม ยังมาบล็อกทันนะครับเป็นลูกเตะมุมแมนยู โน่เปิดเตะมุม โอ้โห เมาส์นะครับ วิ่งมามง ฉลับฉลับแต่ก็ยังเข้ามือผู้รักษาประตูครับคริสตัล พาเลซ การโชค การโชคเปิดมาให้ซูเล่ คุณปง ปงลากบุกมา เปิดติด ลูกเตะมุมมาอยู่ อาวิดเปิดมา บอลออกข้างครับเป็นลูกทุ่มแมนยู อาวิด เวส เมาส์ อาวิดเปิดมาโอ้ยเพื่อนอืมยังไม่ตรงกรอบครับ คาราโช โอ้โหบอลฉลับ จะให้เครดิตเป็นกานาโชยิงนะครับ แมนยูนำสองศูนย์ ดาวิดเปิดมากานาโชหมุนมา วอลเล่อืมนี่สลับ แมนยูนำสองศูนย์นะครับ สำเร็จ ครองบอล ช่องละอีเซ่ จะเปิดมา เข้ามือโคเบล หรือให้ทา เป็นปง เล่เวท ออกให้ทา เปลี่ยนเป็นปงนะครับ ให้ทาอยู่ขวาแทน เป็น in invert to back defense invert to back defense โอเค มาอยู่ทำเกมบุกขึ้นมาครับกาโช บูโน่ เปิดแลบลูกเตะมุมมันอยู่ บูโน่เปิดเตะมุมมาอืม บอลอ๋อเก็บบอลได้ครับ ขึ้นมาเมาตัดบอลมา อาราโชโอ้โหโดนตัดกลับไปนะครับ คริสตัลพาเลซตัดบอลเก่งมาก เมาทำฟาวล์แต่ก็ให้ไปลุ้นไปเปรียบครับ คริสตัลพาเลซ อืมบอลเล่มาก็เข้ามือโคเบล คริสตัลพาเลซมาอีกแล้วครับ ลูกฟรีคิก อ๋อเดี๋ยวนะ เอานี่ออก เป็นของจังหวะแทน ลดตรงนี้ลง โอเค คริสตัลพาเลซทำเกมมาอืมฉลับแต่ยังปัดออกหลังไปได้นะครับโคเบล ลูกเตะมุมคริสตัลพาเลซ เปิดมามงข้ามคานครับเป็น ยังมาเลดทำเกมบุกขึ้นมา ริชาร์ด ลงมา หน้าไหม ไม่ล้ำไม่ควาย อืมไม่ถึงเชเล่นะครับ ทำมาเลดมาอีกแล้ว เปิดมา ปิดดาวิด กัดมาก็ยังเข้าทางเอลิสันนะครับ เปิดกันมาโอเดน เดินมาบอลเล่ข้ามคาน ทำมาเลดทำเกมขึ้นมา ล้ำหน้านะครับ อืม เล่ เบียด อามัด เอาไป เอากับบูโน่ บูโน่พัก โอเค ต่อนะครับ แมนยู ทำเกมต่อบอลขึ้นมา โชว์กับไปที่ต้นโบ เวล ต่อบอลกันสั้นๆนะครับ พยายามครองบอล เอาเวลาไปด้วยนะครับ โบ เมาส์ โอ้เปิดสั้น เอาแล้วเจอสวนกลับบอลเล่ข้ามคาน เวลาไปเจ็บสี่นาทีนะครับ ลูกทุ่มของคริสตัล พาเลซน่าจะเป็น action สุดท้ายนะครับ เปิดกลับมา รับล้ำหน้านะครับ เราไม่รีบแล้วนะครับ เวลาครบไปด้วยน่าจะรอเป่านกหวีดไปเลยนะครับ หมดเวลาแมนยูชนะไป สองศูนย์ นะครับ